สวัสดีครับ สำบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้บ่าวโบ้โซล่า สຽງແຄນລາວ มื้อนี้พี่น้องอยู่ที่ห้างไอคอนสยามครับพี่น้อง บ่าวโบ้ได้ยินข่าวว่าจะมีการเคาท์ดาวน์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ละปีเพิ่นมีการจุดพลุเคาท์ดาวน์ ณ คืนวันที่ 31 พี่น้อง มื้อนี้บ่าวโบ้ก็เลยมาหาข้อมูลและหาเรื่องราว เพื่อมีพี่น้อง FC ท่านใดที่สนใจอยากมาสถานที่แห่งนี้พี่น้อง รับรองได้เลยว่าอลังการขนาดพี่น้อง บ่าวโบ้สิย่างลงไปถามข้างล่างพี่น้อง แล้วสิขึ้นไปชั้น 7 เนาะพี่น้องเนาะ ไปถามเจ้าหน้าที่หรือว่านิติบุคคลว่าคืนวันที่ 31 เนี่ย เพิ่นสิเปิดถึงตีใด และมีการเคาท์ดาวน์ มีการจุดพลุแท้จริงบ่พี่น้อง ไป
Papa, can I film myself while I go?
ท่านผู้ชมครับ อยู่ด้านหน้าของบ่าวโบ้พี่น้อง จะเป็นโบพี่น้อง โบเป็นรูปงูเนาะพี่น้องเนาะ คาดว่าปีหน้าก็จะเป็นปีงูเนาะพี่น้อง คือตรงลานกิจกรรมหม่องนี้พี่น้อง คืนวันเสาร์พี่น้อง คืนวันเสาร์วันที่ 31 เพิ่นจะเปิดให้เคาท์ดาวน์ถึงตี 1 เด้อพี่น้องเด้อ ห้างเปิด 10 โมงพี่น้อง สำหรับท่านใดที่อยากฮู้เรื่องราวและข้อมูล หรือว่าจะกระเกียมมาเคาท์ดาวน์อยู่สถานที่แห่งนี้ ห้างไอคอนสยามบอกกันเลยว่าการจุดพลุระดับประเทศระดับเอเชียเด้อพี่น้องความอลังการบ่ให้เว้าส่วนด้านบนพี่น้องเพิ่นจะเปิดให้เคาท์ดาวน์เฉพาะ แขกที่รับเชิญเท่านั้นเด้อครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวและข้อมูลบาโบสิขึ้นไปสอบถามด้านบนอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศวันคริสต์มาสครับพี่น้องก่อนวันปีใหม่เด้อบ่าวโบก็ชื่อว่าเอาภาพบรรยากาศยามค่ำคืน ให้ทุกท่านได้เห็นพี่น้องผู้คนมากมายหลายอีหลีพี่น้องสวยงามห้างไอคอนสยาม วันนี้บ่าวโบได้มีโอกาสมาอีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับถือเป็นโอกาสดีของตัวเอง ที่ได้เห็นความงามพี่น้องประมาณ6 โมงเพิ่นจะมีการ เปิดระบำ น้ำแสงสีตรงนี้เด้อพี่น้อง ตรงด้านนี้พี่น้องครับเป็นเวทีที่เพิ่นจะ ทำการเคาท์ดาวน์ปีใหม่เนาะพี่น้องหรือว่านับถอยหลังนั่นเองครับพี่น้องครับเพิ่นจะจุดพลุตรงนี้แหละพี่น้องอลังการแบบ มหึมาเลยพี่น้องเมืองทั้งเมืองจะสว่างไสวไปกับพลุ ต้อนรับวันปีใหม่ ว้าว ระบำใต้น้ำแสงสีก็เริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับ
กี่รอบแล้วเป็นสิบสิบรอบอ่ะไอ้มิกอ่ะ
นี่ครับพี่น้องครับถือว่าเป็นบรรยากาศจุดเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นจุดดอกเป็นระบำแบบพลุแสงสีระบำน้ำแสงสีนั่นเองพี่น้องเป็นบรรยากาศที่ผู้คนกำลังเบิ่งหรือว่าชมความงามของสถานที่แห่งนี้พี่น้องบอกกันเลยว่าอลังการอีหลี สวยงามครับพี่น้องครับสวยงามหลายครับพี่น้องครับคืนเคาท์ดาวน์เด้อพี่น้องเด้อคืนวันเสาร์ เวลา 5:58 น.ครับ เพิ่นจะจุดพลุเป็นแนวยาวสว่างไสวพี่น้อง โอ้โห บอกกันเลยว่าระดับเอเชียเลยแหละครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสครับพี่น้องครับโอ้โหอลังการอีหลี สุดยอดเลยครับสุดยอดอีหลี ว้าว นี่คืออุโมงค์ต้นคริสต์มาสครับพี่น้อง เป็นอุโมงค์ต้นคริสต์มาสใหญ่ที่สุดเลยพี่น้อง สังเกตเห็นได้ว่าสถานที่อื่นจะบ่มีอุโมงค์ต้นคริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะ สถานที่นี้มีครับ สวยงามอลังการขนาดเลย ว้าว
จุดพลุก็จะเป็น 5 ทุ่ม 58
เดี๋ยวบ่าวโบ้สิพาท่านผู้ชมขึ้นไปชั้นบนเด้อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศชั้นสูงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปสอบถามข้อมูลเรื่องราวของการเคาท์ดาวน์เนาะพี่น้องเนาะ คืนวันเสาร์
ไฟมันจะ
แล้วทีเขาเปิดขึ้นนะ เปิดบริเวณ หรือว่าแบบใครมา
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้บ่าวโบ้กะย่างขึ้นมาพี่น้อง บนชั้นที่ 2 ของห้างไอคอนสยามครับพี่น้อง สอบถามข้อมูลและเรื่องราวว่าสถานที่นี้ชั้นนี้เพิ่นสามารถขึ้นมาเคาท์ดาวน์ในช่วงค่ำคืนของวันเสาร์ได้บ่พี่น้อง สอบถามแล้วเพิ่นบอกว่าเป็นเฉพาะลูกค้าเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าแขกทางห้างเท่านั้นที่จะมาขึ้นเคาท์ดาวน์ ณ คืนวันเสาร์ ณ สถานที่นี้ ส่วนชั้นที่ 7 บ่าวโบ้คือสิบ่ได้ขึ้นไปพี่น้อง เพราะว่าตามข้อมูลน่าจะเป็นเรื่องราวของแขกเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แต่เรื่องราวข้อมูลท่านผู้ชมไปหาอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้เองก็ถือว่าเป็นแนวทางในการตัดสินใจของท่านผู้ชม แต่มื้อนี้อยู่ที่สถานที่จริง ณ ห้างจริง บ่าวโบ้จะไปเบิ่งอีกหนึ่งสถานที่ตรงสะพานตากสินเนาะพี่น้องเนาะ เอาละ ถือว่าบ่าวโบ้เองก็ได้เอาข้อมูลมาฝากทุกท่านเพียงเท่านี้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเดินทางต่อกันอีกเทื่อนึง เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศไปรอบๆ กันแล้วกัน ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นอีกจุดจุดหนึ่งที่จะมองเห็นความสวยงาม งานปีใหม่หรือว่างานจุดพลุของห้างไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะ ความสว่างไสวกะสิมองเห็นเต็มหน้าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับพี่น้องเอ๋ย ส่วนเรื่องราวและข้อมูลบ่าวโบ้ก็ไปสอบถามเนาะพี่น้องเนาะ ทาง รปภ. ชั้นล่างเพิ่นก็ว่าเข้าชมได้ แต่ทาง รปภ. ชั้นบนเพิ่นก็ว่าบ่สามารถเข้าชมได้ อยากจะให้ดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโบ้ให้แนะนำมาจุดจุดนี้พี่น้อง สองฟากฝั่ง เฮาสิมองเห็นฝั่งนี้ก็มีการจุดพลุทางเอเชียทิกครับพี่น้องครับ มีการจุดพลุระหว่างสองฟากฝั่งครับพี่น้อง ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งเอเชียทิกครับพี่น้อง บอกเลยว่าความงาม <laughs> สว่างไสวทั่วแน่นอนยามค่ำคืนพี่น้อง ถือว่าการเดินทางกะถือว่าค่อนข้างที่จะสะดวกสบายพี่น้อง เฮาสามารถเดินทางรถไฟฟ้าพี่น้อง BTS เนาะพี่น้องเนาะ จากสถานีสยาม ต่อมาสถานีที่จะมุ่งหน้าไปบางหว้าพี่น้อง แล้วลงสถานีตากสินครับพี่น้องครับ บ่าวโบ้เองก็ไปสอบถามเรื่องราวและข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าว่าเรื่องราวและข้อมูลอยากให้ชัดเจนกว่านี้ อยากให้ท่านไปเสิร์ชหาอีกเทื่อนึงพี่น้อง รับชมบ่าวโบ้เพื่อเป็นแนวทาง ส่วนว่าสะพานแห่งนี้เพิ่นจะทำการปิดเนาะพี่น้องเนาะ ปิดทั้งสองฟากฝั่งบ่ให้รถสัญจร ให้แต่เป็นทางเดินของผู้คนเพื่อเคาท์ดาวน์ช่วงปีใหม่ยามค่ำคืนวันเสาร์นั่นเองครับพี่น้อง ท่านผู้ชมครับ สำหรับสะพานตากสินแห่งนี้ เพิ่นจะปิดการจราจรชั่วคราวเด้อครับพี่น้องเด้อ สำหรับท่านใดที่จะมาเฉลิมฉลองหรือว่าเคาท์ดาวน์บนสะพานแห่งนี้ บ่าวโบ้แนะนำให้มาก่อนเวลาเด้อพี่น้อง มา 2 ทุ่มหรือว่า 3 ทุ่มก็ได้ แล้วแต่ใกล้ๆ ของแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสถานที่แต่ละสถานที่คนบอกกันเลยว่าหนาแน่นอีหลีพี่น้อง ตอนนี้ถือว่าเป็นวันปีใหม่พี่น้อง มื้อนี้เป็นวันคริสต์มาส บ่าวโบ้เองก็สิอวยพรให้ทุกท่าน สุขสันต์วันคริสต์มาสครับพี่น้อง แฮปปี้คริสต์มาสเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าบ่าวโบ้กะสิลาท่านผู้ชมขอตัวไว้เท่านี้พี่น้อง เพราะว่ามาหาหม่องหรือว่ามาหาสถานที่เคาท์ดาวน์ช่วงปีใหม่ ห้างไอคอนสยามถือว่าเป็นห้างที่ระดับเอเชีย ระดับโลกก็ว่าได้พี่น้อง จุดพลุอลังการ มื้อนี้บ่าวโบ้สิขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณบ่าวพงษ์พัฒน์ ผู้คิดค้นเรื่องราวการเดินทาง หรือว่าไอเดียแนวทางในการสร้างเรื่องราวการเดินทางของบ่าวโบ้มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิ่งที่สำคัญสนับสนุนบ่าวโบ้โดยการบ่กดข้ามโฆษณาพี่น้อง ก่อนจากนี้ สวัสดีปีใหม่พี่น้อง ขออวยชัยทุกท่าน สุขสันต์วันคริสต์มาส อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวยครับพี่น้อง สวัสดีครับ